สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Let's Play Board Game อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้ว เป็นไงกันบ้างคะกับ อี พี ที่ผ่านๆมาน้องๆได้ลองไปเล่นกันบ้างหรือยัง วันนี้ก็มีเกมอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจค่ะ เกมนี้จะเป็นเกมที่แบบว่าให้ทุกคนสร้างเมืองขึ้นมานะคะ เกมนี้คือตะแดนนี่เอง เกม นครสนุกค่ะ เกมนี้นะคะจะให้ทุกๆคนสวมบทบาทเป็นนายกเทศมนตรีค่ะ แล้วก็ เป็นนายกเทศมนตรี แล้วก็จะให้ไปอยู่ใน เมืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นประชาชนอ่ะ ก็จะเรียกร้องว่าให้นายกของเราเนี่ยสร้างอะไรในเมืองบ้าง ในเมืองก็จะมี สิ่งก่อสร้างมากมายเลยอย่างเช่น สถานีรถไฟ ห้างสรรพสินค้า หอวิทยุ อ่า แล้วก็จะมีเป็น ร้านเบเกอรี่อะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลย แล้วแต่ว่า นายกของเราจะสร้างอะไรได้บ้าง ประชาชนในเมืองเนี่ยจะเรียกร้องแล้วแล้วนายกเนี่ยสามารถสร้างอะไรให้กับประชาชนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเกมนี้กันนะคะ ว่าวิธีเล่นจะเป็นยังไง บางคนอาจจะแบบฟังแล้วไม่เข้าใจก็เดี๋ยวลองไปลองลองดูวิธีเล่นกันนะคะ นี่นะคะคือหน้าตาของเกมนครสนุกนะคะ ข้างในกล่องก็จะมี นี่ การ์ดค่ะ เป็นการ์ดนะคะจำนวนหนึ่งร้อยแปดใบค่ะ การ์ดทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดใบ แล้วก็จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญต่างๆเหรียญบาท เหรียญสิบ เหรียญห้านะคะจำนวน เจ็ดสิบห้าเหรียญค่ะ แล้วก็ลูกเต๋าสองลูก จำนวนผู้เล่นนะคะ สองถึงสี่ คนค่ะ เวลาในการเล่นประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เกมนี้นะคะเหมาะกับน้องๆที่อายุ เจ็ด ปีขึ้นไปค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้พี่ตีเป็นคนแนะนำเกมนะ ว่ามีอะไรบ้างขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ
โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าวิธีการเซตเกมเราจะเซตยังไงบ้างนะคะ ก็การ์ดอ่าเราก็แบ่งการ์ดนะคะตามเลขแล้วก็ตามสีของเขาก็จะแบ่งการ์ดกองกลางก็คือการ์ดตรงนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งสอง สองถึงสาม สาม สี่ ห้า หก แล้วหก หก แล้วก็เจ็ด แปด เก้า เก้าถึงสิบ สิบ แล้วก็สิบเอ็ดถึงสิบสองนะคะ วิธีเซตต่อไปก็คือเราจะต้องแจกการ์ดแลนด์มาร์คนะคะ ก็คือการ์ดตัวนี้นะคะ การ์ดแลนด์มาร์คจะมีอยู่ทั้งหมดสี่การ์ดนะคะ ก็จะแบ่งเป็นการ์ดสถานีรถไฟห้างสรรพสินค้า สวนสนุกแล้วก็หอวิทยุคนละสี่ใบนะคะแล้วก็ต่อไปก็คือการ์ดเริ่มต้นนะคะทุกคนจะได้สองการ์ดก็คือการ์ดของทุ่งข้าวสาลีหนึ่งการ์ดนะคะแล้วก็การ์ดของ อ่าเบเกอรี่นะคะเบเกอรี่หนึ่งการ์ด ต่อไปที่ทุกคนจะได้ก็คือเหรียญคนละสามเหรียญค่ะเอามาแจกเหรียญกันเลย คนละสามเหรียญ ก่อนเล่นเกมเดี๋ยวพี่ติจะอธิบายการ์ดแต่ละการ์ดก่อนนะคะว่าการ์ดจะเป็นเป็นยังไงนะคะเอาเรามาดูการ์ดตรงนี้นะคะการ์ดที่มีการ์ดการ์ดที่มีสีฟ้านะคะการ์ดที่เป็นกลุ่มสีฟ้าเช่นการ์ดทุ่งข้าวสาลีฟาร์มปศุสัตว์ ป่าเมืองแร่แล้วก็สวนแอปเปิลนะคะการ์ดเหล่านี้จะเป็นการ์ดที่ เราจะได้รับรายได้จากธนาคารไม่ว่าใครจะเป็นคนทอยนะคะก็คือเป็นการ์ดที่ไม่ว่าใครเป็นคนทอยเราก็จะได้รายได้นะคะ ต่อไปการ์ดสีเขียวนะคะการ์ดนี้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 นะคะก็จะเป็นการ์ดที่ เราจะได้ได้รับรายได้เมื่อเราเป็นคนทอยเท่านั้นนะคะ ต่อไปการ์ดนี้นะคะสีแดงสองการ์ด การ์ดสีแดงจะเป็นการ์ดที่เราจะได้รับรายได้จากคนที่ทอย หมายถึงถ้าใครทอยได้ได้เบอร์ได้เลขสามเราก็จะได้รายได้จากคนนั้นนะคะ ส่วนการ์ดเลขหกนะคะการ์ดเลขหกจะได้รับรายได้อันแรกจะได้รับรายได้จากทุกคนนะคะอันที่สองจะได้รับรายได้จากคนที่เราเลือกแล้วก็อันที่สามจะเป็นการ์ดแลกสิ่งก่อสร้างนะคะ โอเคนี่คือความแตกต่างของการ์ดทั้งสี่สีอ่าต่อไป step การเล่นนะคะเราก็จะมีอยู่ทั้งหมดสาม step step แรกก็คือการทอยลูกเต๋าค่ะเราก็จะทอยลูกเต๋าตึ้ง อ่าได้เลขอะไรสมมติอันนี้อันนี้ได้เลขสองนะคะเราก็จะมาดูตรงการ์ดของเรา ขั้น step ที่สองก็คือรับรายได้เราก็จะดูตรงการ์ดของเราว่าเรามีเลขสองไหมอย่างของพี่ตีมีเลขสองถึงสามก็คือสองก็คืออันนี้เราจะได้รับ จะได้รับหนึ่งเหรียญจากธนาคารเมื่อเราเป็นคนทอยพี่ตีก็จะได้รับรายได้หนึ่งบาทนะคะ step ที่สามคือการซื้อนะคะการซื้อเรามีเงินอยู่เท่าไหร่สมมุติว่าเราจะลงทุนซื้ออะไรเราก็เอาเงินวิธีการซื้อเราจะดูราคาจากตัว เลขใต้การ์ดนะคะเช่นเลขหนึ่งสองสามอ่าสองอ่า เวลาซื้ออ่าสมมติว่าพี่ตีจะซื้อ ซื้อร้านสะดวกซื้ออ่าพี่ตีก็ต้องจ่ายสองบาทให้ธนาคารแล้วก็หยิบร้านสะดวกซื้อไป อันนี้ก็คือสาม step ในการเล่นนะคะในแต่ละหนึ่งหนึ่งรอบของแต่ละคนนะคะทีนี้ก็จะเล่นวนกันไปเรื่อยๆอ่าเกมของเราจะสิ้นสุดก็เมื่อเมื่อทุกคนสามารถเปิดเมื่อมีคนเปิดแลนด์มาร์คได้ทั้งหมดสี่ใบค่ะ เอาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นเกมแล้วนะคะมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้อ่าเดี๋ยวพี่ตีจะเริ่มเล่นก่อนเป็นคนแรกนะคะเดี๋ยววนไปทางขวามืออ่า เริ่มเล่นกันนะคะ ได้สองสองได้หนึ่งบาทพี่ตีได้หนึ่งบาท ก็พี่ตีจะซื้อ พี่จะซื้อจะซื้อจะซื้อ ซื้อฟาร์มหนึ่ง โอเคอ่ะ รอบนี้อาจจะไม่ชนะก็ได้แล้วนะ
เราไม่บอก
หนึ่ง หนึ่งไอ้
อ่าเย้
อีฟจ่ายตังเอาจ่ายเกตของพี่ตี
เออทำไมทุกคนถึงซื้อฟาร์มกันอะ เพราะว่าได้รับเงินจากธนาคาร
ไม่รู้เราไม่บอก
หนึ่ง ไม่เอาแล้วไปสามนะ
นะคะพี่ตีมีสี่บาทกำลังจะเปิด แลนด์มาร์คหนึ่งใบนะคะซึ่งแลนด์มาร์คตัวนี้จะทำให้เราสามารถทอยลูกเต๋าได้สองลูกนะคะนี่ก็คือเวลาจะทอยก็ทอยสองลูกแบบนี้ แบบนี้แล้วก็เอาคะแนนสองลูกมาบวกกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สุดปังปัง
พี่ดีต้องแอบจิกเหรียญไปแหละในธนาคารนะ
ไม่ ว่าแล้ว อ่าวิธีเปิดสวนสนุกแล้วนะคะถ้าทอยลูกเต๋าได้แต้มเดียวกันทั้งสองลูกได้สิทธิ์ทอยอีกครั้งหนึ่ง
พี่ตี
พี่ดีจะเปิดมีเงินยี่สิบสองบาทเปิดหอ
เหลืออันเดียวแล้ว
เหลือยัง
วิทยุนะคะเปิดปุ๊บตอนนี้พี่เปิดแลนด์มาร์คครบแล้วทั้งสี่ สี่แห่งนะคะเท่ากับว่าจบเกมตอนนี้ก็พี่ตีก็ชนะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครได้เปิดแลนด์มาร์คได้กี่แลนด์มาร์คนะคะเอามาทางนี้ก่อนพี่อีฟได้กี่แลนด์มาร์ค้คะ
เย ได้สามค่ะ
ได้สามแลนด์มาร์คพี่ฟางได้กี่แลนด์มาร์คคะ
สองค่ะ หมู่บ้านพอเพียง
อ่านี่นะคะ ยังขึ้นรถไฟไปเที่ยวอยู่เลยค่ะ ไหนไหน
ได้หนึ่งค่ะ
ไหนแลนด์
พี่ตีไม่ยอมให้เปิดค่ะ เกมก่อน
อ่า
เออแล้วนี่จะจะเปิดนี่
โอเค วันนี้นะคะเกมนครสนุกก็จะประมาณนี้นะคะก็ ใครสนใจนะคะก็สามารถมาขอเล่นได้ที่ ที เค Park โรงเรียนเทศบาลสี่ที่นี่นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ อ่าเมื่อกี้พี่ๆก็ได้สาธิตวิธีการเล่นให้น้องๆดูแล้ว ถ้าใครยังสงสัยหรือว่ายังแบบว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะทักหรือว่าคอมเมนต์มาถามได้นะคะ แล้วก็พี่ๆก็จะไปตอบวิธีการเล่นให้อีกทีนึง แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของ ที เค Park สี่ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย